เราได้กระจกเก่าบานใหญ่ มรดกจากคุณยายมาตั้งไว้ในห้อง กลางดึกคืนหนึ่ง เราสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ คล้ายใครเรียกชื่อเรา เสียงนั้นมาจากทางกระจกเงา เราค่อยๆ ลุกเดินไปหาด้วยความสงสัยระคนหวาดกลัว พอเข้าไปใกล้ เสียงเรียกชื่อเราก็ดังชัดขึ้นอีกครั้งจากผิวกระจกเย็นเยียบ เราจ้องมองภาพสะท้อนตัวเอง แต่ดวงตาในนั้นกลับเบิกโพลงและฉายแววแปลกไป วินาทีนั้นเอง ภาพในกระจกยิ้มเยือกเย็น เผยให้เห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเรา เราหันขวับด้วยความตกใจสุดขีด แต่ข้างหลังว่างเปล่าไร้สิ่งใด เราไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองกระจกอีกเลย มันยังคงจ้องเราอยู่ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง